อ้าว อันนี้คือการทดลองที่ สองจุดสอง เราจะคำนวณค่า full wave ที่เป็นแบบ center tap นะครับ คือรูปนี้ โดยเราคำนวณมาแล้วว่าค่าที่มันจะได้นะครับ ก็คือเราจะหา Vmax คือเอา เก้า คูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ คือ root สอง สิบสองจุดเจ็ดสองหก คือ Vmax เอา Vmax มาคูณด้วย ศูนย์จุดหกสามหก มันจะได้เป็น วี ดี ซี ออกมาก็คือ แปดจุดศูนย์เก้า หรือเราใช้อีกสูตรหนึ่งก็ได้ วี ดี ซี เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า คูณด้วย วี อาร์ เอส วี อาร์ เอส เราคือ เก้า โวลต์ คูณ ศูนย์จุดเก้า ได้ประมาณ แปดจุดหนึ่ง แปดจุดหนึ่ง กับ แปดจุดศูนย์เก้า เป็นเป็นค่าใกล้เคียงกันโดยประมาณนะครับ เราจะดูว่ามันได้ค่านี้จริงหรือไม่ หยุดหนึ่งสองสามอ่ะ in V input นะครับ เรา เก้า โวลต์ ศูนย์ โวลต์ แล้วก็ เก้า โวลต์ เราวัดแล้ว ตรงนี้มัน เก้า โวลต์ เป็นเป็น วี ดี ซี ทีนี้ V out เราจะมาวัดดูนะครับ <coughs> ว่ามันได้ แปด โวลต์จริงหรือไม่นะครับ ได้ประมาณ เจ็ด โวลต์นะ โดยประมาณ โอ้ ได้ แปด โวลต์นะครับ ได้ แปด โวลต์ เกือบ แปด โวลต์น่ะนะครับ ประมาณ แปด โวลต์ แสดงว่าที่เราคำนวณ แปดจุดศูนย์เก้า <coughs> ก็ใกล้เคียง ที่เหลือมันก็คือ drop อยู่ในค่าสายไฟกับกับค่าของไดโอดนะครับหยุดก่อนเริ่มถ้าเราใส่ C เข้าไปมันจะเอา V R M S คูณด้วย root สอง คือ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับ ใส่ C เข้าไปมันจะได้ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์นะครับอ่ะมาดูมาวัดดูนะครับ อันนี้ผมใส่ C เข้าไปแล้วนะครับ ใส่ C ใส่ขั้วให้ถูกนะครับ ลบอยู่ด้านลบ บวกอยู่ด้านบวกนะอืมวัดค่าเข้าไป ชึบ นี่ มันจะได้ประมาณ สิบสอง โวลต์ อ่า อีก ศูนย์จุดเจ็ด มันจะไป drop อยู่ที่ไดโอดกับกับสายวงจรที่เราต่อขั้ววัดต่างๆนะครับ เพราะนั้นอันนี้คือค่าที่เราวัดได้ตรงกับค่าที่เราคำนวณได้ ทีนี้เรามาดูหน้าตาของอ่า waveform ดูนะครับอ่าถ้าเราวัด waveform นะครับ เอา scope มาจับปั๊บ <coughs> มันก็จะมีค่า ripple ที่น้อยกว่า น้อยกว่า half wave นะครับ full wave ก็จะมีค่า ripple อยู่นิดเดียวนะครับ ตามนี้ โอเค